ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับก็อยู่ผมนะ topsy gamer นะครับแล้วก็อยู่กันในเกม nxb กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้อยู่กับ EP ที่ 2สำหรับตัวละครแหกบ้านนะครับก็จะมาทำอีก 3 สีเนาะ เป็นสีฟ้าก่อนนะครับผม สีฟ้าตัวหลักๆที่ใช้ในการแหกบ้านก็ตัวนี้เลยนะครับโอบิโตะนะ ซึ่งสีฟ้าเนี่ย มันตัวแหกบ้านไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะตัวที่แหกได้ตัวน่าจะเป็นตัวนี้นะครับซึ่งตัวเนี้ยมันต้องเป็น ulti ใหม่ผมไม่มีไงนะครับประเด็นคือผมไม่มี ulti ใหม่ผมก็น่าจะเล่นสีฟ้าเนี่ยแค่ตัวของโอบิโตะตัวเดียวเดี๋ยวเรามาดู status ของตัวละครกันก่อนนะครับผมก็ ulti อยู่ที่เวล9นะครับผมตัวละครเนี่ยจะแหกดีไม่ดีอยู่ที่เวล ulti เลยหลักๆนะครับถ้าเวล1อ่ะเล่นยากนะผมบอกเลยนะครับคือต้องบอกว่า ulti เวล8ขึ้นไปนะครับก็คือเล่นได้แหละนะครับแบบสบายๆเลยนะครับแล้วก็พลังโจมตีอยู่ที่ 50,000 นะครับเพราะว่าผมใส่แต่แบบพลังโจมตีล้วนเลยนะครับผมประมาณนี้เนาะ link board ก็อัพเต็มแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปแหกบ้านสำหรับตัวละครนี้กันเลยนะครับไปกันเลย
世界を終わらせる。無駄だ。これはどうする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 。無駄だ。これはどうする。無駄だ。邪魔。己の無力さを呪うがいい。無駄だ。邪魔。無駄だ。邪魔。
俺は木の葉の目であり、
無駄だ。
うちはの目だ。
邪魔だ。
静。
無駄だ。
邪魔をするな。
邪魔だ。
ここだ。
無駄だ。己の無力さを呪うがいい。無駄だ。無駄だ。己の無力さを呪うがいい。無駄だ。これはどうする。
邪魔だ。これはどうする？無駄だ。これはどうする？こんな世界どうでもいいんだよ。
จบไปแล้วสำหรับสายสีฟ้านะครับผมมาต่อที่สายสีเขียวนะครับ สายสีเขียวจริงๆตัวละครซากุระเนี่ยมันก็แหกได้นะแต่ต้องเล่นเป็นทีมนะครับเล่นเป็นทีมแหกบ้านเนี่ยผมว่าเจ๋งเลยนะครับใช้ skill เนี้ยไปนะครับ buff หลบหลีกให้เพื่อนก่อนแล้วก็กระโดดเข้าบ้านในอย่างเงี้ยแหกได้นะแต่ว่าผมจะไม่เล่นตัวละครนี้เพราะว่าซีรีส์แหกบ้านเนี่ยผมจะเน้นตัวละครแบบโซโล่นะครับซึ่งซากุระมันแหกเป็นทีมเนาะก็เลยแบบคงไม่ได้เล่นนะครับผมก็จะเล่นเป็นตัวของคาวยะนะครับซึ่ง skill ก็ตามนี้เลยนะครับเป็นอุปกรณ์กันบ้านแล้วก็ ulti เนี่ยเป็น ulti เก่านะเพราะว่าผมขี้เกียจเปลี่ยนนะครับจริงๆใช้ ulti ไหนไม่สำคัญนะ ulti ใหม่ก็ได้ ulti เก่าก็ได้แล้วแต่คนชอบนะครับได้หมดนะครับผมประมาณนี้แล้วก็ stat นะครับ stat ตามนี้เลยนะพลังโจมตีที่ 25,000 นะพลังโจมตีจะ drop นิดนึงนะครับเพราะว่าใส่อุปกรณ์กันบ้านแหละนะครับแล้วก็ stat ต่างๆก็คือได้ต้านสถานะเนาะแล้วก็ link board นะครับ link board อยู่ที่ปาร์ต3 50% นะครับโอเคประมาณนี้เนาะงั้นเดี๋ยวเราไปแหกบ้านสำหรับตัวคาวยะกันเลยนะครับไปกันเลย
と知る。お前には届かぬ。そこか。お前には届かぬ。消えろ。お前には届かぬ。そこか。お前には届かぬ。消えろ。お前には届かぬ。お前には届かぬ。そこか。消えろ。お前には届かぬ。お前にはその目に焼き付けるがよい。そこか、そこか。消えろ。お前には届かぬ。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 その目に焼き付けるがよい。お前には届かぬ。消えろ。お前には届かぬ。消えろ。お前には届かぬ。消えろ。お前には届かぬ。そこか。消えろ。お前には届かぬ。
そこか。お前には届かぬ。そこか。お前には届かぬ。そこか。お前には届かぬ。その目に焼き付けるがよい。お前には届かぬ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 。そこか。お前には届かぬ。そこか。お前には届かぬ。そこか。お前には届かぬ。その目に焼き付けるがよい。そこか。お前には届かぬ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 。そこか。その目に焼き付けるがよい。わらわは不死の存在。
สีสุดท้ายในวันนี้นะครับผมก็จะเป็นสายสีม่วงนะ เอาจริงๆเนี่ยสายสีม่วงก็เหมือนสายสีฟ้าเลยนะ คือไม่ค่อยมีตัวแหกบ้านเท่าไหร่นะ ตัวที่แหกบ้านได้เนี่ย ก็ผมจะเอาเป็นตัวของนารูโตะแสงเนี่ยไปแหกบ้านครับ แต่ต้องเป็นบ้านที่ไม่มีลินบ้านในนะครับ แหกได้นะ แต่ถ้ามีลินบ้านในก็ต้องบอกว่ามันยากนะครับ โอกาสแพ้สูงนะ มันก็พอแหกได้นะครับ ใช้ skill ดาวกระจายอะไรเงี้ยไปก่อนแล้วก็แบบทำให้ฝ่ายตรงข้ามติด slow อะไรเงี้ย แต่จริงๆมันก็ค่อนข้างยากเพราะว่าด้วย set skill ผมด้วยละมั้งนะครับ มันเลยแบบค่อนข้างแหกบ้านยากนิดนึงนะครับ แต่ก็แหกได้อยู่ถ้าเจอบ้านที่มันไม่มีดินนะ แล้วก็สายสีม่วงอีกหนึ่งตัวเนี่ยจะเป็นตัวของซาสึเกะนะครับ มันก็แหกได้ซาสึเกะนะ แต่ประเด็นคือมันต้องมี ulti เวลสูงนะซาสึเกะเนี่ยผมมี ulti แค่เวล1นะครับ มันก็แบบว่ามันก็แหกไม่ไหวอะนะ ulti เวล1มันเบาเกินไปนะครับ ก็เลยไม่ได้เล่นนะสำหรับตัวละครนี้สายสีม่วงผมจะเล่นเป็นตัวโตะแสงตัวเดียวนะครับผมส่วนอุปกรณ์นั่นก็คือเป็นสายของตัวละครมันเองเลยนะครับ เป็นอุปกรณ์เฉพาะนะ ส่วน stat นะครับ ประมาณนี้นะครับพลังโจมตีที่ 38,000นะครับ ผมก็เน้นเลือดนะ ตัวละครนี้แบบเลือดถึกๆไปประมาณนี้นะครับ ลิงก์บอร์ดนะครับ plus 3 29%นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปแหกบ้านกันเลยดีกว่านะครับ ไปกันเลย
ここで終わらせる。みんな行くってばよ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 。逆ハーレムの術、出し惜しみはなしだ。みんな行くってばよ。みんな行くってばよ。みんな行くってばよ。逆ハーレムの術、出し惜しみはなしだ。みんな行くってばよ。みんな行くってばよ。出し惜しみはなしだ。これが忍びの歴史だ、この野郎。